ทำไมอายุยิ่งมากถึงยิ่งเผาผลาญได้ยากนะครับโอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมาค่อนข้างเยอะนะครับคือผมอยากจะบอกง่ายๆแบบนี้เลยครับว่าจริงๆแล้วหลายคนที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ส่วนใหญ่เลยนะเขามักจะขาดตกบกพร่องในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะนั่นก็คือระบบเผาผลาญเขาแย่ลงเพราะเขากินโปรตีนไม่ถึงครับยิ่งเราอายุมากขึ้นแน่นอนครับกล้ามเนื้อหรืออะไรหลายๆอย่างมันก็ยิ่งมีสภาพที่เขาเรียกว่าแย่ลงอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าเรายิ่งกินโปรตีนไม่ถึงเข้าไปอีกมันยิ่งแย่ลงไปอีกและกล้ามเนื้อผมก็ย้ำบ่อยนะครับว่ามันก็คือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันของร่างกายยิ่งเราไม่ดูแลเขามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเหลือน้อยลงเท่านั้นและระบบเผาผลาญเราก็ยิ่งน้อยลงไปอีกดังนั้นแม้ว่าเราจะกินอาหารในปริมาณที่เท่าเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเราก็อ้วนขึ้น <laughs> เหมือนพี่สาวผมคนนึงนะครับก็วัยเพิ่งจะเลยหลักสี่ไปนิดเดียวเองยังเพิ่งมาปรึกษาผมอยู่เลยว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกินเลยนะเขาแทบไม่ได้กินอะไรที่มากขึ้นเลยนะแต่ทำไมเขาอ้วนขึ้นนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเพราะระบบเผาผลาญในร่างกายเราน้อยลงกล้ามเนื้อของเราแย่ลงมันก็เลยส่งผลให้เราอ้วนง่ายขึ้นโอเคไหมครับกับข้อ2เลยครับก็คือคุณขาดตกบกพร่องในเรื่องของการออกกำลังกายและไม่ได้ทำเวทเลยไม่ได้ออกกำลังกายอะไรที่เสริมสร้างหรือว่าดูแลเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เขาแย่ลงเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครรู้ตัวผมแนะนำเลยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ผมก็เห็นว่าคนที่เขาเริ่มกลับมาซ่อมหรือมาดูแลตัวเองเนี่ย50 กว่า 60 กว่า 70 กว่า 80 กว่าเขาก็ยังสามารถที่จะกลับมาสร้างใหม่ได้นะครับก็โดยการที่เขาก็แค่ต้องกลับมากินอาหารที่ดีกินโปรตีนให้ถึงกินให้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการและออกกำลังกายที่ตอบโจทย์เพื่อซ่อมแซมระบบเผาผลาญให้ดีนั่นก็คือการทำ weight training ทำทุกๆส่วนและควบคู่กับการทำ cardio โดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องทำหนักหรือไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการยกที่มันหนักมากก็ได้ก็เริ่มจากเบาๆไปก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อเราได้ค่อยๆแข็งแรงขึ้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อายุเป็นเพียงตัวเลขเราสามารถที่จะดูแลตัวเองให้เป๊ะให้ปังได้เสมอถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ